ครับสบายดี
กราบ
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
แก้วตาสกินเฮดคือเก่าพี่น้องเลย เมนูเฮา มีหยังมื้อนี้
คือยากพี่น้องซอยจุ๊
จับ
สดๆเลย พี่น้องเอ้ย
ปลาขี้ริ้ว
ตับอีก เอา แจ่วขมๆพี่น้อง กับผักปู้เต็มพี่น้อง
หลายผม
มาลอก มาละ
สลัด
เอาลองมือมึง
ผักนางงามบ่ผักนางเลื่อนเนาะ <laughs> มาตอกมาแตง
เอา ซอยสดๆให้พี่น้องมึงเลย
โอ้ยมึงรู้ มา ขักเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นคิดยากเพิ่นจัดเพิ่นว่า
คนนี้เลิศ
คือยากพี่น้องเลย
งามๆยอดนอน
ต้อง ว่าหลายใจห้าง
พี่น้องเอ้ย มามามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามา
โอ้ย
เปลี่ยนอะไรอีกนะบ่อีกนะอะไรมาเสียเรียนอีกนะบ่บ่าย
น้องเอ้ยคักอย่างนี้ มือนี่ จักตอกจักตับเอ้า
จำนี่แหละ เออ
โอ้หมากหมากยังก็อันนี้
มาบ่ละ
แม่นภาษาลาว
ขนาดคอยเฮ็ดตะกี้
มากผักใส่
เออหมากผักใส่เนาะโอ้
มากผักใส่
เห็นในเพิ่นเบิ่งกันเด้อมื้อนี้โตกินได้บ่โต
ได้
ตะกี้อัน
กัดหน่อยหนึงเนาะ
กัดเป็นหมาก
มามาเบิ่งสิ
หน่อยหนึง
แห้งแค่นี้
เพิ่นลงมือก่อนล่ะ
ลงมือก่อนเด้อ
ได้ละไม้
เอาได้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นอยาก
อยากแห้งจักว่าสิมีลูกพี่น้องเอ้ยอยากจนน้ำลายเฮย
มามาเจ๊พุทธ
มาเด้อมาเด้อ
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้ย
ลงก่อนพี่น้องเลย
โลนี่
นี่
ครับ
ว่าแจ่วนี่เพียสดๆเลยเนาะ
คุ้มหอมล่ำเลย
ถ่ายเอาให้เพิ่นเบิ่งดูว่าตอนนั้นบินอ่ะ
บ่ได้อันนั้น บ่ได้ใส่บีเลยเพราะว่าเพียสดแล้วมันขม
บอบีบ้านน่าจะขม
ก็สิเอา เขียวอมทุ่ม นั่นแหละ
สะระแหน่พี่น้อง ถ้ามันซอยแล้วก็จังจวดมาเดียว
เอาแกดูอีเด้เนาะเธอ
เอาแล้วนะ กินก่อนแล้วนะ
เพราะว่า คันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดอีหยังคันบ่ ของเอามาขายอันนี้2,000เด้อ5,000 1,000ก็ซื้อได้อัน30เด้อ25 30 คือกันเนาะเธอบัดนี้ก็ ไม่ได้10 20,000ได้
เอาไปก่อนเลย ซอยตอน
5,000ก็ซื้อได้
แดงๆงามๆกันพี่น้อง
เออก็
ทานที่วันเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
กินนั่นแหละกันเลี้ยงคันหมูก็กิน
เข้าได้อย่าลืมเข้าไหม
ยกข้างล่างเลย
เนาะ
อืม
เข้าให้เพื่อนนะเข้าให้เพื่อนนะ
ห่อนท้องนะพี่น้อง้
โอ ย จวดจวดจวด
ยังก็ยัง
เอา
เอาเด้อพี่น้อง
อยากตายไวๆก็เห็นแล้ววะ
กินหลายๆคน
ซอยแล้วล่ะ
จังม่วน
ร้อยแล้วล่ะ
กินหลายๆคน
มาได้ไหม
กินเลยเป็นหยัง
กินก็ยืนอยู่หลังนี่
เฮ้ยกินแล้วเป็นหยังให้คักแล้ว
มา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 นี่
ไปหน้าพุ่นกับลูกจะนานี้
หลายๆคนนี่โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
ปลากู
เที่ยมันง่วงอ่ะ
บ้านไก่เฮือนเคียงกินน้ำ
หลักใส่
ลงมาเบิ่ง
กันนี่แหละพี่น้องนี่
มากินซอยจุ
มาเด้อมาเด้อ
เลยคำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง
ไม่ได้ขมไหน
โอ้ยผมเขาบอกผม
อืม
ไม่ใช่หวาน
อืม
ปลาแดกตำ
ยังไง
อืม
กินดี
นะ
ล้างมือกันยังไง
เยอะเยอะ อืม
ก็ได้ปลากูนะ
อืม
มันต้อง มีเบาเพราะ
อืม
มันจึง
กินอย่างเดียว
ผักอะไร
ห่อผักนางเลือด อันนั้นไหม
ดูนะ
เฮ้ยแซ่บกินว่ะ
ปรุงรส
อืม
แกนไปได้เนาะ
อันนี้เจียไปกินหมด
มาแตงพี่น้องเอ้ย
แก้มายืนอยู่ข้าง
ใหญ่ๆเพิ่น
ปี บ่แสดงตัวได้
ๆหลายคนอยู่นี่พี่น้อง กินน้ำกันเพื่อกินน้ำกันเลย
เออได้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 
ผักเน้นๆ
เพื่อนก็เนาะ
เข้าพร้อมด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้
อืม เอาไปวันนี้
หัว
หลาย
น้อยไหม
โอ้ยคุณเจ้าหนาก่อน เอาเนื้อหาน้ำก่อน
ต้องหาเสียตุ้นนะพวก
มากผักใส่
แล้วกู
กระบะเราลำยางเลยแหละ
แกงเฮ็ดละโงกเด้อ
ต้องมาไม่เสียครับ
มันไปใช่เลย โอ้ยข่าวอีก เอารถ นั่นน่ะ ไปส่ง
อ๋อคักๆพี่น้องเอ้ย
โอ้เบิ้งเท่าไหร่บึ้
อืม เอา
เห็นเขาเอารถ
ตับหวาน
เขาเคลียร์รถอันนั้นนะ
อืม
เคลียร์พื้นที่จัดงาน
ผักนี้พอไหมพี่น้อง
นั่น
พูดน่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขาเคลียร์รถเห็นมันโดด
เอาแล้วแกง แงบมันเห็ดยังแงบได้ไหมเขาบ่แงบ
พายุเขามันขึ้นเนี่ยกล้องแล้วส่วน
พายุเข้าพายุเข้า
พี่น้องเอ้ย
อ๋อต้อง
ยังอยากอยู่
กินตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย
อืม
หัวเสียบซอยได้ตะกี้
โอ้
เฮ้ยครับ
มือเป็นเกิงเลย
เบิดเลย
เนาะ หัวเสียบซอยมือเป็นเกิงเลย
อืม
เอาบัดมือมันมีน้ำมันหลายเนาะหนู
อืม
มันไปหลาย ตะกี้มันหยาดกันเองนะ เล่นกันยากที่กัน
ผู้ดีแสบเลยโอเค
อ้าว แม่นอยู่แล้ว ป้าเบิ่งเอากับป้า
อืม
ป้า กับป้า นะ ลายเอง มาด้วย
จะดม
ถ้ามันกับบาท
หาเรื่องนี้กับบุมี่เราพี่น้องเอ้ย
อะไรแต่ก็แบ่งกัน เออ บ้านหรือว่าแบ่งแม่บ้านหรือแบ่งบ่าย
เด้อพี่น้อง
ต้องแบ่ง
เอา คำยังไงมึงดูนี่ มาไหมนี่
คน
จากบาทดูนี่
คนละสิบโอน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ คำยังไงเลยนี่
ทำบอมด้วยคิดจะแต่
เป็นลูกใช่เหรอ
มันมีไม้และเสียงกินนะเนาะ
ไม่เลย
นี่ที่มีไม้อยู่นะ มันจะมา
สามเลยพี่น้อง
อืม
พอ หนีไม่ได้
มุนวัด
แกงเฮ็ดละโงกเอาลงเลยเด้อพี่น้อง
เออ บักตัวหน่อย
เลยเอาไปวัดของเราเลยบัดนี้
ลูกก็ตาย
ยัง
อ่ะเดี๋ยวคือ
ลูกเอื้อย
ลูกอันนี้
สั้นบอก
พัน
ไหน
แม่นบ่ล่ะ
ลูกอันนี้
รู้เขาประกาศ
บอกตาย
เออบอกว่า
มันติดเกม ติดเกม
เกม
เกมเจอ ติดเกมทุกอย่างนะในเกม
คือสิบอกว่าสิได้ลง
มันจะ พวกใช้แว่นตาไปทางนั้นเนาะ
มันนะ
เบิ่งเด้อพวกใช้แว่นตา
มันอยากเลย
ปากกลางคือกันใช้แว่นตา
โอ้น้ำมันเห็นเป็นบอกเป็นโคม
เนาะยางเยอะ โอ้ลืมเห็ดอันนี้พี่น้อง
แขกเซย
เออ
ลืม ห่อ
มันจูเอาลงน้ำหลังเลย
นี่
แต่บอก
โอ้ ผักอะไร
มั่วแล้วนะ ฮะ มั่วแล้วนะ
ไฟผักทองเลยพี่น้อง
ซี่มึงดูหนัก
หมักแป้งเข้าไปพี่น้อง
บ่ได้บานอะไร
แมงเกาะ
มาเอาก็ต้อง
ปักไส้ปักไส้
ผักหมากก็ใส่
มามันกินมันหนวดๆเนาะ โอ้ หอมหอมคือตอนนั้น
ไม่ง่ายใส่
เออมันเป็นกระแสได้ง่าย ตะกี้เราเคยเสียโพเซียนนะโอ้ยเสียนะมันไม่อ่อนนะ คนไปเลือกอายุบึงว่าคนละไปเลือกเอาใหม่เนาะ มัดละพันเนาะบึงว่า
มันบ่ได้เลย
เป็นใบช่องบ่
โอ้ใบละพันคนก็สิเมาเมื่อคนสิปิ้งขายอีก ขายต่อเลย
อะไรไม่ช่อง นี่กัน
เพิ่นรวมเรื่องธุรกิจ
ก็ได้
ปิ้งเอ็นเพิ่น
อันนี้กินยังไง
อันนี้กินเพิ่นรวมเรื่องค้าขายเนาะ ปิ้งเอ็นนะ
แกงเฮ็ดละโงกนะบอกพี่น้องแกง
โอ้
กำลังเฮ็ด
คนลง
เอามา อ๋อ
มาละ
ต้องยังรับกาหลายนี่
โลนึงพี่น้องเอ้ย
เบิดปัน
โอ้ใช่คำบักไงจักเข้าจังอยู่ล่ะ
เด้อชั่วโมงบ่เห็นหมูบ่เห็น
บ่เบิดซ้ำ
โอ้ยไปในมือแต่ก็เฮ็ดธุรกิจให้เอ้ยมันเนี่ยนี่เสียบบีเอ็นคายนี่นะ
มาเลยได้สู้กัน
ไม่ยัง หึ
โอ้ฮะ
เสียบเอ็นคาย
กินไม่ได้แหละ
อยู่ไซอันนั้นน่ะ อยู่ไซ
ห่อ กินห่อพี่น้อง
อยู่บ้านบ่
โอ้ย ตามรอ ท่าน
แนมโอ้บีเอ็นคายเฮ้ยเสียบบีเอ็นคายเด้อนี่เด้อ
เอา เพชรละบัน
เสียบเอ็นเสียบเอ็นไปงานเจ็ดตึงผู้บ่หา เออ
อืม
เสียบเอ็นคายว่ะ
โอ้จะพักหลาย
จวด
เฮ็ดไปเบิ่งได้เลยยามคนมันกำลังสิถูกเนาะ อ้าวเขาอยู่คนทางคนมีหรือว่าเขานั่งเขานอนอยู่นะให้บ่แม่นบอก
ซอยอย่างเดียวพี่น้อง
คนใหญ่เป็นโตเลย
นะ ใช่
ๆว้า เพชรแล้ว
คนใหญ่เป็นโต
เออเออ เออเปื้อนอยู่ไอ้เสียบเอ็น เปิดมืออื่นมืออื่นเปิด
เหล่าขาวว่ะ
สีผมบ่
ค่ะ
เฮ็ดสีผมบ่
อ๋อจากบาทดูเหล่าขาวนี่
เพื่อนที่เปิดเฮ็ดให้
แก้มแก้ม
แค่ข้าวเลยพี่น้องเนาะ
อืม
จวด
มันได้จังลงกันเลย
โอ้ ผักอะไร มามามา
มาให้เพิ่นนะ
เอาเหล่าขาวนี่ หลายๆเลยได้นี่
โอ้ยมาแล้วมัน
พี่น้องเด้อ
หายเขามาบาย
เจ้าที่กัน
ไอ้บงยา บงยา บงยา บงเงิน
ใส่เหล่าขาวตายรถบันหุ่นนี่เลย
เอาสีบงยาได้เลย
ปล่อยลงไป
บ่เว้าแล้วเขา
ปล่อยลงไป
บักอันนั้นน่ะมันเสีย จะจอยนะ
ได้
เออ
เอา
มีอาชีพก็บักอัน
ดูแล้วบัดนี้
ตับหวาน
ไทย
โอ้
เออบักที่ไทย
ก็ทา
ขาว
คักดีพี่น้องอะ
ก็บ่ได้เป็น
โอ้อยู่แล้วพี่น้อง
ง่ายกินข้าว กินดิบเลย
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อยู่เหรอ
เป็นอะไร อยู่มาระบบเนี่ย
อีหยังอีกมันเป็น
ผมมันได้ปะ
กันอยู่กับเจล่าเป็นพี่น้องนะ
พอพี่น้อง แล้ว
ยังเหลือลายหน่อย
เท่าไหร่
มันบ่เบิด
ยังมาบอดน้องพี่น้อง
มันโลป่ายพี่น้องกิโลป่าย ฮะ
แต่พบพ่อกันคลิปไม่นะ
เมนูต่อไป สิเฮ็ด เมนูอย่างติดตามเด้อพี่น้องนะ ฝากคือเก่า
คือเก่าแล้ว
สิเฮ็ดปิ้งเป็ดเลือดแปลงเนาะ
อืม
ถาดใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้มีละโงกแน่น่ะ
ถาดบิ๊ก
น้อย
จังหน่อย
เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็
เอา
เอาซ้ำนี้ละ
แบบนี้แหละบ๊ายบายบายดีทุกคน
มึง